ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่า ของฟรีไม่มีบนโลก เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยไหม ทำดีไว้ให้อานิสงส์ปกปักรักษา ยามตายจากหากเวรกรรมที่ทำมา ต้องชดใช้ไปจนกว่าจะสิ้นกรรม ชีวิตที่เกิดมาทุกๆชีวิตก็ต่างมีวิบากกรรมเป็นสมบัติส่วนตัว ที่ใครก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ ในยามที่ได้เกิดกายมา ก็มาแต่เพียงตัวเปล่าๆ ไร้เสื้อผ้าอาภรณ์เงินทองสิ่งของนอกกายก็ไม่มี ถึงแม้เมื่อเติบโตขึ้นมาจะสร้างเนื้อสร้างตัวจนมีทรัพย์สินเงินทองมากมายล้นฟ้าขนาดไหน เวลาตายก็ไม่มีใครเอาทรัพย์สินเงินทองอะไรติดตัวไปได้เลยด้วย แม้แต่สตางค์แดงเดียว ก็ไม่มี ก็มีแค่จิตวิญญาณ และบุญบาปเท่านั้นที่เราได้เคยสั่งสมไว้เมื่ออดีตชาติ แค่นั้นเองที่จะไปกับเราด้วย เพราะฉะนั้นแล้วในชาตินี้เราได้สั่งสมบุญกุศลเก็บไว้เพื่อในภพหน้าเราก็สามารถที่จะมีชีวิตที่สุขสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองได้ แต่ถ้าหากในชาตินี้เราสร้างแต่กรรมชั่วเบียดเบียนชีวิตคนและสัตว์แล้ว ชาติหน้าชีวิตเราก็จะเป็นไปอย่างนั้นที่เคยก่อไว้ไม่แตกต่างกัน อย่านึกนะว่าเกิดมาแล้วเวลาตายไปแล้วก็สูญ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นสิ เพราะว่าจิตวิญญาณของเรานั้นยังอยู่ จิตวิญญาณเป็นสิ่งที่ไม่มีวันตาย ออกจากร่างนี้ไปเข้าร่างนู้น หมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่มีจบไม่มีสิ้น ชาตินี้เราได้เกิดกายมาเป็นคนมีหัวชี้ฟ้ามีขายันดินแล้ว แต่ถ้าเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าในภพหน้านั้นเราจะได้เกิดกายมาเป็นอะไรล่ะ ถ้าเราไม่หันกลับมาสร้างบุญเหตุปัจจัยแห่งบุญเสียบ้างในตอนนี้ ในอนาคตข้างหน้า หรืออนาคตชาติเราก็ให้ชีวิตเราจะเป็นยังไงกันล่ะ จงกำหนดเสียตอนนี้สิ ทั้งดีและชั่วนั้น แล้วชีวิตเราก็จะเป็นไปตามนั้นด้วย พระพุทธองค์จึงทรงตรัสไว้ว่า จงดำเนินชีวิตไปด้วยความไม่ประมาทเถิด ชีวิตมีแค่ตอนนี้ที่ให้สร้าง ของทุกอย่างอันตรธานไม่คงที่ ตอนเกิดมาทรัพย์สินใดก็ไม่มี อย่าเกิดมาแล้วตายฟรีๆเสียเวลา อย่าคิดว่าตายแล้วหมดจบแค่นั้น จิตวิญญาณไม่อันตรธานอย่าพึ่งซ่า เพียงแค่ไปเปลี่ยนภพชาติเปลี่ยนกายา ชดใช้กรรมที่ทำมาอย่าดูดาย อย่าคิดว่าตายแล้วสูญกูไม่กลับ เหมือนนอนหลับยามตื่นนอนก็อาจสาย เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติภพและหมุนเปลี่ยนเวียนเกิดตาย รู้ความหมายศรัทธาเกิดประเสริฐพลัน หากทำดีมันมีผลไม่หล่นหาย ยังศรัทธาทั้งใจกายได้ผลนั้น ภารกิจสำเร็จได้ในปัจจุบัน ชีวิตนั้นมีคุณค่า หาใดเกิน เริ่มต้นดีจะมีชัยไปกว่าครึ่ง รวมเป็นหนึ่งทั้งใจกายได้สร้างเสริม อย่าใส่ใจในสิ่งที่เป็นส่วนเกิน พาเราเดินลงนรกหมกโลกัน ที่สำคัญเรานั้นต้องเข้มแข็ง ที่ควรแข่งคือใจตนอดทนอดกลั้น อย่ารอช้า มัวงุ่มง่ามตามไม่ทัน หากดันทุลังมีแต่พัง ดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร